สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน กลับมาพบกับครูมิ้นอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะครูมิ้นจะมาสอนนักเรียนในหน่วยเกี่ยวกับเรื่องศาสนานั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนนับถือศาสนาใดกันบ้างคะ มีบางคนนับถือศาสนาพุทธ แต่ก็ยังมีนักเรียนบางคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธถูกต้องไหมคะ อาจจะนับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามก็เป็นได้ แต่มีใครบ้างคะที่ไม่รู้ว่าตัวนักเรียนเองนับถือศาสนาใด รีบไปถามคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ประเทศไทยของเราค่ะ ให้อิสระเลย คุณจะเลือกนับถือศาสนาใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธศาสนา คริสตศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็ยังมีศาสนาอื่นๆอีกนะคะนักเรียน ประเทศไทยเราให้อิสระเลยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องนับถือศาสนาพุทธเหมือนกันทั้งประเทศ เพราะทุกๆศาสนานั้นก็อยากที่จะสั่งสอนให้คนทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันค่ะ เพราะเหตุนี้แหละค่ะ ประเทศไทยจึงไม่บังคับให้คนทุกคนจะต้องมานับถือศาสนาพุทธเหมือนกันทั้งประเทศ และในวันนี้ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนกันนั้น ก็คือเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะนักเรียน ถึงแม้ว่าในประเทศไทยของเรานั้นจะมีศาสนาต่างๆมากมาย แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็นับถือพระพุทธศาสนาหรือศาสนาพุทธซะเป็นส่วนใหญ่นะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้ค่ะว่า ศาสนาพุทธหรือพระพุทธศาสนาที่ครูมิ้นพูดมาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร พร้อมที่จะฟังกันแล้วใช่ไหมคะ มาเลยค่ะครูมิ้นมีคำตอบให้
ศาสนาคืออะไร มาจากที่ไหน ศาสนาคือ ลัทธิความเชื่อที่สร้างขึ้นมาโดยมนุษย์ ซึ่งมีมูลเหตุมาจากความไม่รู้ ความกลัว ความจงรักภักดี หรือปัญญาและเหตุผล เราจะสังเกตได้ว่า คนสมัยก่อนเมื่อมีความไม่รู้จากประสบการณ์ชีวิต เช่น มีฟ้าผ่า ฟ้าร้อง หรือภูเขาไฟระเบิด ก็จะหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อระงับความกลัวว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากเทพเจ้า สิ่งเหล่านี้เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จึงทำให้ผู้คนหันไปบูชาสิ่งที่เขาเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เกิดจากพระเจ้า จึงหันไปบูชาพระเจ้า และมีพิธีกรรมต่างๆเกิดขึ้น และมีนักบวชที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างเทพเจ้าและเหตุการณ์ต่างๆ พระพุทธศาสนา หรือศาสนาพุทธ พุทธะ แปลว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ศาสนาพุทธจึงหมายความว่า ศาสนาของผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ศาสนาพุทธนะคะ เกิดที่ประเทศอินเดีย มีศาสดาคือพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจตรงกันนะคะว่า พระพุทธเจ้านั้นมีชื่อเดิมว่า สิทธัตถะ เกิดที่ประเทศเนปาล แต่ว่ามาบำเพ็ญตนและตรัสรู้ณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดีย เมื่อตรัสรู้แล้วจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้านะคะนักเรียน ในส่วนของคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ก็คือพระไตรปิฎกนั่นเองค่ะ ปิฎกแปลว่าตะกร้า ส่วนคำว่าไตรนั้นแปลว่าสาม เมื่อแปลรวมกันก็คือตะกร้าสามใบนั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาลองฟังนะคะ ตะกร้าใบที่หนึ่งก็คือพระวินัยปิฎกค่ะ คือศีลของพระนั่นเอง ตะกร้าใบที่สองก็คือพระสุตตันตปิฎกนะคะนักเรียน หรือนิทานชาดกต่างๆ ก็จะอยู่รวมในนั้นด้วยค่ะ และตะกร้าใบที่สามนะคะก็คือพระอภิธรรมปิฎกค่ะ ก็คือหมวดคำสอนต่างๆของพระพุทธเจ้าจะรวบรวมไว้อยู่ในนั้นนะคะ ต่อมานะคะ ในส่วนของสาวก หรือผู้เผยแพร่คำสอนก็คือพระภิกษุสงฆ์นั่นเองค่ะ นักเรียนเคยเห็นพระภิกษุสงฆ์กันบ้างไหมคะ พระภิกษุสงฆ์นะคะ จะเป็นผู้ที่เผยแผ่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และเรามีศาสนสถานนะคะ ที่เรียกว่าวัดนั่นเองค่ะ เราจะไปปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติศาสนกิจก็ที่นั่นแหละค่ะนักเรียน เรามีสัญลักษณ์ก็คือธรรมจักรหรือวงล้อแห่งชีวิตค่ะ จุดมุ่งหมายของศาสนานี้นะคะ ก็คือการเข้าสู่นิพพาน นิพพานก็คือการเวียนว่ายตายเกิดนั้นจบลงไปแล้ว ไม่มีการเวียนว่ายตายเกิด มีการดับไปแล้วนั่นเองค่ะนักเรียน พระพุทธศาสนากับวิถีชีวิตของคนไทย พระพุทธศาสนามีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนไทยอย่างมาก เพราะศาสนาพุทธเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย เพราะคนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ และวัฒนธรรมประเพณีไทยส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนา อีกทั้งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ก็ยังถูกกำหนดให้เป็นวันหยุดราชการ และพุทธศาสนายังเป็นอุปนิสัยของคนไทยที่ได้รับการขัดเกลาจากพระพุทธศาสนา เช่น การเอื้อเฟื้อแบ่งปัน การเคารพนบนอบผู้ใหญ่ การมีจิตใจแจ่มใส ยิ้มง่าย จนได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม วัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมคืออะไร มีนักเรียนคนไหนทราบบ้างไหมคะ วันนี้ครูมิ้นมีคำตอบให้ค่ะ วัฒนธรรมก็คือ สิ่งที่ดีงามที่ได้ปฏิบัติสืบต่อกันมา ซึ่งวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา ก็อย่างเช่นการไหว้นะคะนักเรียน การไหว้ของคนไทยนั้น ก็จะแบ่งเป็นหลายระดับนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังไหว้ใครอยู่ ซึ่งเมื่อมีผู้ไหว้แล้ว ก็ต้องมีการรับไหว้นั่นเองค่ะนักเรียน ครูมิ้นจะมาขยายความคำว่าการไหว้สามระดับให้ฟังนะคะ การไหว้ของคนไทยค่ะ เราจะแบ่งออกเป็นสามระดับ ได้แก่ ระดับที่หนึ่ง การไหว้ผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกับเรา หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าเราค่ะ ระดับที่สองก็คือ การไหว้ผู้ใหญ่ พ่อ แม่ ปู่ย่าตายาย คุณครู หรือผู้คนที่มีอายุมากกว่าเรา และระดับที่สามก็คือ การไหว้พระภิกษุสงฆ์นั่นเองค่ะ ซึ่งท่าทางการไหว้ในแต่ละระดับนั้น เราจะไปเรียนกันในระดับชั้นต่อไปนะคะนักเรียน และต่อมาวัฒนธรรมการกราบ วัฒนธรรมการกราบของคนไทยนั้น ก็มีหลายแบบค่ะ อย่างเช่น การกราบแบบแบมือนั้น เราก็จะใช้กับพระภิกษุสงฆ์หรือพระพุทธรูปค่ะนักเรียน ส่วนการกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อ คุณแม่ ปู่ย่าตายาย หรือครูบาอาจารย์ เราก็จะก้มกราบแบบไม่แบมือนะคะนักเรียน อุปนิสัยที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา อุปนิสัยหรือนิสัยที่ปฏิบัติจนเคยชินของคนไทย ที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนานะคะ ก็อย่างเช่น ความกตัญญูกตเวทีนะคะนักเรียน เราจะเห็นได้ว่าในช่วงของวันสงกรานต์หรือในช่วงไหนๆก็ตาม คนไทยจะมีความเคารพนบนอบผู้ใหญ่ อย่างเช่นในช่วงวันสงกรานต์นะคะ ก็จะมีการกลับไปรดน้ำขอพร ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ตนเองนับถือค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเพื่อแสดงความกตัญญูต่อท่านที่เลี้ยงดูเรามานะคะ อย่างต่อมาก็คือ ความยิ้มแย้มแจ่มใส สดชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ จะเห็นได้ว่า คนไทยมีความยิ้มแย้มแจ่มใส ล่าเริง ยิ้มง่าย จนได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มเลยนะคะนักเรียน หรือ Land of Smile เลยค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือ ความมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะนักเรียน อย่างเช่น ในช่วงนี้นะคะ ที่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่นี้นะคะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะลำบาก แต่คนไทยก็ไม่เคยทิ้งกันค่ะ คนไทยก็ยังรู้จักที่จะแบ่งปันกัน อย่างเช่น ตู้ปันสุขนะคะนักเรียน ตู้ปันสุขนี้นะคะ เป็นการแบ่งปันให้กับผู้ที่ขาดเหลือ ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยสำคัญของคนไทย ประเพณีที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา ประเพณีคือสิ่งที่คนหรือกลุ่มคนนั้นเชื่อถือ นับถือ และยึดเป็นแนวปฏิบัติสืบต่อกันมา ประเพณีที่ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนา ก็อย่างเช่น ประเพณีแห่เทียนพรรษาของภาคอีสาน ในจังหวัดอุบลราชธานี เป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะนักเรียน เพราะว่าเขาจะมีการแกะสลักเทียนเป็นรูปต่างๆ ดังในภาพเลยค่ะ แล้วก็ยังมีขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่มากเลยด้วยนะคะนักเรียน ประเพณีต่อมา ก็คือ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ เป็นประเพณีของภาคใต้ และจะโด่งดังอย่างมาก ก็คือในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยที่เขาจะแห่ผ้า และผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ เขาจะต้องมีความสามัคคีกันเป็นอย่างมาก เพราะเขาจะแห่ผ้าขึ้นไป เพื่อที่จะไปห่อพระธาตุ ประเพณีต่อมานะคะ ก็คือ ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ซึ่งจะจัดขึ้นหลังวันออกพรรษา เพราะมีความเชื่อว่าเป็นการต้อนรับพระพุทธเจ้าที่กลับมาจากสวรรค์ ในประเพณีนี้จะมีการตักบาตรข้าวต้มลูกโยนด้วยนะคะนักเรียน นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการเข้าวัดทำบุญเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่นักเรียนอาจจะเคยเข้าร่วมกิจกรรมและปฏิบัติกัน อย่างเช่น ในวันธรรมสวนะ หรือวันพระนะคะ ธรรมสวนะ ก็คือการฟังธรรม การฟังธรรม ก็คือการที่นักเรียนเข้าไปในวัด เพื่อไปฟังหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยที่พระสงฆ์จะเป็นผู้เทศธรรมะให้เราฟัง ต่อมาก็คือการตักบาตรทำบุญ อย่างเช่นตอนเช้า ก็จะมีพระมาบิณฑบาต ยิ่งตามต่างจังหวัดนะคะนักเรียน ก็จะมีพระเดินมาบิณฑบาตถึงหน้าบ้านเลยค่ะ และในกรุงเทพมหานคร พื้นที่ที่นักเรียนอยู่ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายๆเลยค่ะ จะอยู่บริเวณใกล้ๆตลาดข้างๆโรงเรียนไผทอุดมศึกษาของเรานะคะ ก็จะมีพระมาเดินบิณฑบาตในช่วงเช้า ทุกๆเช้าเช่นเดียวกับต่างจังหวัดนะคะนักเรียน แล้วตัวนักเรียนเองเคยมีโอกาสไปตักบาตรทำบุญกันบ้างหรือเปล่าคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีการเวียนเทียนในวันสำคัญต่างๆ ซึ่งการเวียนเทียนนี้ก็จะเกิดขึ้นที่วัดค่ะ โดยที่เราจะถือธูปเทียน และทำทักษิณาวัตร ทักษิณาวัตรก็คือการเวียนไปทางขวารอบโบสถ์นั่นเองค่ะ วันหยุดราชการที่ได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนา วันหยุดราชการเนี่ยเขาต้องการให้พุทธศาสนิกชน หรือศาสนิกชนศาสนาต่างๆ ปฏิบัติศาสนกิจนะคะ ของศาสนาตนเอง อย่างเช่น วันวิสาขบูชา นักเรียนก็จะได้ไปเวียนเทียนที่วัด เดินรอบโบสถ์สามรอบค่ะ ในฐานะของพุทธศาสนิกชน และในวันมาฆบูชา นักเรียนก็จะได้เข้าวัดไปฟังธรรม ปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิอยู่ที่วัดนะคะ ในฐานะของพุทธศาสนิกชนที่นับถือศาสนาพุทธ และนอกเหนือจากนี้นะคะ ก็ยังมีวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา เป็นต้นค่ะ นักเรียนลองมาช่วยครูมิ้นสรุปความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ครูมิ้นได้พูดไว้ข้างต้นนะคะ มีใครจำได้บ้างว่าสำคัญอย่างไร อย่างแรกก็คือในด้านของวัฒนธรรม ก็จะประกอบไปด้วยการไหว้และการกราบนะคะ ย้ำนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าการไหว้นั้นมีกี่ระดับ คำตอบก็คือ สาม ระดับนะคะ ไหว้ผู้ที่มีอายุใกล้เคียงกับเรา ไหว้ผู้ใหญ่ และไหว้พระภิกษุสงฆ์นั่นเองค่ะ ในส่วนของการกราบนั้น ก็จะมีการกราบแบบแบมือ และไม่แบมือ การกราบแบบแบมือนั้น เราจะใช้กราบไหว้พระนั่นเองค่ะ และการกราบแบบไม่แบมือ เราจะใช้เมื่อกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ หรือบุคคลที่เรานับถือค่ะนักเรียน ต่อมาก็คือทางด้านประเพณีนะคะ ประเพณีก็จะอย่างเช่น แห่เทียนพรรษา อย่างที่ครูมิ้นบอกไปค่ะ แห่เทียนพรรษามีความสำคัญกับพระภิกษุสงฆ์นะคะนักเรียน เพราะในสมัยก่อนเนี่ย พระภิกษุสงฆ์จะยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็จะต้องจุดเทียนเนี่ยแหละค่ะ เพื่อใช้ในการให้แสงสว่างนั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือเวียนเทียนกลางน้ำ และอย่างเช่น ประเพณีการบวชนั่นเองค่ะ การบวชนี้นะคะ สามารถบวชได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยค่ะนักเรียน แต่การที่เราจะบวชเป็นพระได้นั้น จะต้องเป็นแค่ผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ และผู้ชายก็จะต้องมีอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ถึงจะบวชเป็นพระได้ค่ะ ส่วนนักเรียนจะเห็นบางคนอายุยังน้อยอยู่เลย ยังเป็นเด็กอายุไม่ถึง ยี่สิบ แต่สามารถบวชได้ เคยเห็นใช่ไหมคะ แบบนั้นเราจะไม่เรียกว่าพระนะคะนักเรียน เราจะเรียกว่าสามเณรนั่นเองค่ะ และในส่วนของผู้หญิงก็สามารถบวชได้เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ใช่บวชเป็นพระค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นการบวชชี หรือถ้านักเรียนเคยเห็นนะคะ ก็จะเป็นการนุ่งขาวห่มขาวนั่นเองค่ะ วันหยุดราชการก็อย่างเช่น วันวิสาขบูชา วันนี้นะคะ เป็นวันที่สำคัญกับชาวพุทธเราเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเป็นวันที่ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของศาสดาของศาสนาพุทธของเรานั่นเองค่ะ วันต่อมาก็คือ วันมาฆบูชา และทั้งสองวันนี้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ครูมินยกตัวอย่างมานะคะ เรายังมีวันเข้าพรรษา และวันอาสาฬหบูชาด้วยค่ะนักเรียน ส่วนวันต่างๆนี้จะสำคัญอย่างไรนั้น เราจะไปเรียนด้วยกันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ และอย่างต่อมาก็คืออุปนิสัยคนไทยนั่นเองค่ะ เมืองไทยเรานะคะ ได้ชื่อว่าเป็นสยามเมืองยิ้มค่ะ เพราะคนไทยเรายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ ไม่ว่าเราจะรู้จักบุคคลคนนั้นหรือไม่รู้จัก เราก็จะยิ้มให้เขาด้วยความที่มีมิตรไมตรีเป็นอย่างดีค่ะ และอย่างต่อมาก็คือกตัญญูกตเวที คนไทยเรานะคะ จะถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะว่า ให้รู้จักบุญคุณ หรือจะต้องกตัญญูต่อผู้ที่มีพระคุณกับเรานั่นเองค่ะนักเรียน
จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนเข้าใจดีอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อเข้าใจแล้ว นักเรียนก็อย่าลืมที่จะไปดาวน์โหลดใบกิจกรรมที่ครูมินอัปโหลดไว้ให้ทำให้เรียบร้อย และส่งคุณครูกลับคืนมา ภายในวันเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ ครูมินรอตรวจอยู่ค่ะนักเรียน และในวันนี้ค่ะ ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว นักเรียนมาคอยลุ้นกันนะคะว่า ในสัปดาห์หน้านั้นครูมิ้นจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ครูมิ้นต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ